ตัดมาหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ นิทราก็มาทำ เอเอผลให้คุณหลวง ต่อจากนี้จะเรียกคุณหลวงว่าคุณชายนะครับ คุณชายสารภาพรักกับนิทรา นิทราก็ไม่ได้ตอบรับแต่ให้คุณชายคิดว่าถึงเราจะรักกันแต่แม่คุณชายจะรับนางคณิกาอย่างฉันได้หรอ เช้าวันรุ่นขึ้นคุณหลวงตามสืบเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้ แม่เอเฟงอให้การช่วยผู้ประสบเหตุ เนื่องจากเรื่องนี้ลูกสาวเธอเป็นคนทำให้เกิดไฟไหม้จากอุบัติเหตุ จากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้านหลายหลังถูกไฟไหม้เสียหายรวมถึงโรงแม่เอเฟงอก็ต้องปิดปรับปรุง ขาดรายได้ไปชั่วคราว แม่เอเฟงอใจดีทำข้าวไปแจกพวกชาวบ้านและแถมให้ ครอบครัวของมิ่งย้ายไปอยู่กระท่อมในสวนกล้วย นิทราเอาข้าวไปให้คุณชาย เพื่อขอบคุณที่มาช่วยคุณหนูกลีบ ตัดที่เจ้าสัวทองทางการเรี่ยไร สิ่งของให้เจ้าสัวทองไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะเมื่อเกิดเหตุ ในสมัยนั้นคนรวยต้องช่วยเหลือคนจน เจ้าสัวทองนำของมาบริจาคแต่ก็ไม่ได้เต็มใจ ดอกเอเกวอก็นำเครื่องนุ่งห่มมา แจกชาวบ้าน ย้อนอดีตของบุญตา ในตอนที่เจ้าสัวรับบุญตามจะเป็นทาสรับใช้ เจ้าสัวทองให้ข้อเสนอถ้ายอมเป็นเมีย จะให้บุญตาเลิกเป็นทาส แต่บุญตาทำแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากคุณเกสรก็ดีกับเธอมาตลอด บุญตาจะยอมรับใช้เป็นทาสต่อไป อยู่ดีๆคุณเกสรก็เข้ามาขัดจังหวะพอดี เจ้าสัวทองจึงกลับไปกับคุณเกสรบังเอิญคุณชายมาเห็นพอดี ตอนจับมือกับนิทรา คุณชายจึงแอบงอนแล้วเดินหนีออกมานิทราต้องตามไปอธิบาย ว่าเธอแค่อยากได้บอเอเซ นิทราได้คุยเรื่องความสัมพันธ์ อยากให้เป็นแค่เพื่อน งานนี้คุณชายเสียใจอยู่ไม่น้อยนิทราเองก็ไม่ต่างกัน เพราะเธอไม่คู่ควรกับคุณชายแล้วเธอก็ต้องกลับไปอีกโลกหนึ่ง ดอกเอเกวอมาตามหาพี่ชาย พี่ชายก็ทำหน้าหงุดหงิด จึงมาถามนิทรา ว่าทำอะไรให้คุณพี่ชายโกรธ คุยกันไม่ลงรอย ดอกเอเกวจะตบนิทรา แต่คุณหลวงวาสุเทพก็มาห้ามเอาอวอตัดมาที่คุณเกสรได้จ้างนิทรามาทำเล็บ นิทราไปทำเล็บให้คุณเกสรถึงเรือนขนาดมาที่เรือนก็ยังแอบตามหาบอเอเซอี และแล้วก็มีเรื่อง นิทราโดนจับตบ เพราะคุณเกสรเล่นละคร นิทราโดนไล่ออกมาจากเรือน ได้เงินมาก็ไม่คุ้มยังต้องมาปากแตกอีก พระนครบาลมาตามจับนิทราเพราะโดนแจ้งเหตุว่าขโมยกำไลทอง นิทราจึงโดนจับเข้าคุก จบไปแล้วกับตอนที่สิบ สนุกกันไหม